นี่นะครับเพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้เป็นเรื่องที่แบบไม่น่าเชื่อแล้วก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากนะครับมีน้องผู้หญิงหนึ่งท่านนะครับติดต่อมาหาผมนะครับบอกว่าอยากได้ระฆังเนื้อเงินนะครับนี่นะครับ เหรียญระฆังเนื้อเงินนะครับแอดมินมามามาดูใกล้ๆนี่นะครับเหรียญระฆังเนื้อเงินองค์นี้อยู่กับผมมานานแล้วนะครับนี่นะครับผมจะบอกให้เลยนะครับว่าองค์นี้อยู่กับผมมานานแล้วนะครับ ก็น้องเขาได้ติดต่อมาหาผมนะครับบอกว่า ต้องการซื้อเหรียญระฆังนะครับเพราะว่าแฟนเขาอยากได้มากนะครับ แต่ผมอยากเป็นผู้ชายคนนั้นที่เป็นผู้ชายที่โชคดีคนนั้นมากนะครับเพราะว่าเหรียญเนี่ยไม่ธรรมดานะครับจบราคากันไปที่หนึ่งล้านบาทนะครับนะครับก็โหเป็นเรื่องที่แบบน่าเซอร์ไพรส์มากนะครับน้องนี่สุดยอดนะถ้า ถ้าพี่ได้เป็นแบบโอ้โห จริงๆนะอันนี้แบบถ้าได้ได้เป็นเมียเนี่ยผมผมจะดีใจมากเลยนะเมียซื้อพระให้ล้านหนึ่งนะครับก็นี่นะครับก็อ่ะนี่นะครับอ่ะให้น้องดู นะครับก็ตรงตามปกที่คุยกันไว้นะครับ จบราคากันไปที่หนึ่งล้านบาทซื้อจริงจบจริงนะครับร้านเป็นต่อเชียงใหม่ไม่ต้องกลัวนะครับซื้อแล้วหายซื้อแล้วหายนะครับไม่ได้กลับมาใหม่นะครับก็น้องโอเคนะครับกับผ้าองค์นี้อ่าโอเคก็จบปิดจ็อบกันไปอ่ะก็ให้น้องเข้าไปนะครับกับเงินหนึ่งล้านบาทนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็ซื้อจริงจบจริงครับหนึ่งล้านบาทจริงๆนะครับไม่โกหกนะไม่มีเมคครับไม่รู้จะเมคไปเพื่ออะไรนะครับก็บอกผมบอกไปก่อนนะครับว่า พระองค์เนี้ยผมซื้อแล้วไม่แล้วห้ามดราม่านะครับห้ามดราม่าผมซื้อมาตอน สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับองค์เนี้ยแต่หน้าตอนเนี้ยผ่านระยะเวลาผ่านไปสามปีนะครับผมขายไปหนึ่งล้านบาทกำไรอยู่ ห้าแสน กว่าบาทนะครับ ก็ไม่ดราม่านะครับเพราะว่ามันก็คือการลงทุนนะครับแต่ผมลงทุนที่ถูกทางนะครับลงทุนที่ถูกวิธีนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับท่านใดนะครับที่อยากลงทุนกับพระเครื่องแล้วมีกำไรนะครับให้เล่นพระสากลพระยอดนิยมพระตลาดของประเทศไทยรับรองว่าท่านจะกำไรแน่นอนเหมือนผมนะครับนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องมากนะครับที่เข้ามานะครับมามาอุดหนุนกันยังไงมีอะไรก็แวะเข้ามาได้อีกนะครับโทรหาผมได้ตลอดนะครับครับยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากติดตามเป็นต่อเชียงใหม่ด้วยครับขอบคุณครับ